สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาสอนวิธีการแก้ปัญหาตัว Dying Light ตัว Enhanced Edition ใน Epic มันไม่สามารถจอยเพื่อนได้นะฮะ มีคนถามใน YouTube แล้วก็เมื่อคืนลองเล่นกับเพื่อนเอง แล้วจอยกันครึ่งชั่วโมงจอยไม่ได้สักที สำหรับเงื่อนไขแรกนะครับ ก็คือเราต้องผ่านในส่วนตัวภารกิจงานแรกก่อน
Okay, give me a sec.
อันนี้ งานแรก อย่างที่เรียนในจอเลย แล้วเมื่อเราผ่านภารกิจแล้วก็จะมีหน้าจอขึ้นมาอย่างนี้ครับ ที่จะให้เราเลือกว่าเล่นคนเดียวหรือว่าเล่นกับเพื่อน อันนี้คือเงื่อนไขนะ อย่างที่สองนะครับ เพื่อนชวนไม่ขึ้นทำยังไง เรามาดูที่ตรงนี้ก่อน อันนี้มันเป็นระบบที่ตลกมากเลย ก็คือคุณต้องเปลี่ยนในส่วนของตัวการตั้งค่าห้องของคุณนะให้เห็นในส่วนของตัว session ของคนอื่นด้วย อย่างอันนี้ผมลองเปลี่ยนจากเล่นคนเดียวเป็นเล่นกับเพื่อนเท่านั้นนะครับ นี่ปุ่มยอมรับมันจะขึ้นมาเลย เป็นระบบที่ตลกมาก ไม่รู้ว่าทำไมเราต้องทำเป็นอย่างนี้ด้วย โอเค ง่ายๆแค่นี้เลยครับผม โอเค ก็คลิปสั้นๆเนาะ ยังไงถ้าเกิดใครผ่านมาดูแล้วแก้ปัญหาได้ไม่ได้ยังไงก็คอมเมนต์บอกนะครับ ถ้าได้แล้วก็กดติดตามให้ด้วยกันนะทุกคน อันส่งแขกเร็ว
สวัสดีครับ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 